มิซึอิร่างสองว่ะ มาว่ะ เอาเรื่องนะดู skill เลยดีกว่าไปดูแรกนะครับผม ปุ๊บปั๊บมาชูด โอ้โห แต่ดูจาก skill ด้านขวานี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ไม่พูดท่านทำเพลงครับ skill อะ จะบอกว่าให้ดู skill ต่อไปนะผมแต่ไม่มีอะไรนะครับมีตลอด ulti เต็มไปหมดนะครับผม น่าจะได้ ulti มาแบบรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับมิซึอิร่างนี้นะต่อมาครับผม skill ที่สองนะการวิ่งเร็วนะครับผมโหเร็วมากแล้วผมมีออร่า ก็จะทำให้มิซึอิผิวขึ้นต่อมานะ โอ้ได้มันท่าอะไรเยอะแยะไปหมด ก็ไม่มีอะไรครับผม fake shoot ธรรมดานะ แต่ว่า skill ให้กดเยอะมากเลยนะน่ะ มาดูท่าต่อไปกันเลยดีกว่าไหม วิ่งมาแล้วยังไง shoot fake shoot แบบไกลๆ นี่ไง ไกลมากนะครับผม คือผิวค่อนข้างผิวและไกลมากเลย เร็วมากเลยท่านี้ โอเคต่อมา ผมไม่แน่ใจว่าไปชูตเขตสามแต้มได้หรือเปล่า แต่เป็นมิซึอิยังไงมันก็คงจะได้แหละนะ แต่เข้ามาชูข้างในก็ผมสองแต้มนะ ก็เห็นหลอดด้านล่างตรงตีนเนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม มาท่าต่อไปเลยดีกว่าไป ต่อมาแล้วผมวงอันนี้เขตสองแต้มนะ กดแล้วไงต่อ แล้วจะเพิ่มมาเป็นเขตสามแต้ม อันนี้น่าจะเป็น combo กับ skill ต่างๆนะครับผมคือรู้แล้วว่าหลอดข้างล่าง พอกดแล้วมันจะขึ้นระยะมานะฮะ ต่อมาเลย รับบอลแล้วเลี้ยงมา ก็ถ้าเลี้ยงธรรมดาครับผมหลอกนะ ต่อมาผมวิ่งอุ้ยเร็วมาก โคตรผิวอ่ะ ท่านี้คล้ายๆของสามแต้มโคมูรินะครับผม ต่อมาวิ่งออกไปวิ่งไปวิ่งมา ก็ยังไม่มีอะไรครับผมเป็นท่าวิ่งวิ่งไปวิ่งมา แต่ว่าสังเกตรู้สึกเหมือนขอบอลไหม ยกมือน่ะ อาจจะได้ชูตเร็วนะครับผม ต่อมา วิ่ง ปุ๊บแต่ชูตอย่างเร็วนะครับผมแต่มันสองแต้มทั้งนั้นเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะออกไปสามแต้มได้นะครับผมไอ้ท่าพวกเนี้ย มาดูท่าต่อไปเลยดีกว่าไป steal นะครับผมโอ้โห steal คล้ายๆ พี จี เลยนะท่านี้ แบบถ้าเขาถือบอลนิ่งๆก็คือปะ steal เลยติดมือด้วย ติดมือนะครับผมท่านี้ ต่อมาฮะ วิ่งมา steal โอ้โห ยังกับ พี จี แต่ก็เป็นการ์ดเหมือนกันนะครับผม การ์ดกับ point guard นะผมก็เป็นการ์ดเหมือนกันนะ steal อีกแล้วครับผม ก็คือมิติร่างสองนี่ก็คือจะ steal จำแจมแจมแจมเลยนะฮะ ต่อมาครับผมก็ steal ปุ๊บแล้วก็วิ่งเร็วนะฮะ ออกไปชูต น่าสนใจทีเดียวเชียว วิ่ง ที่นักวิ่งนะครับผมร่างนี้ วิ่งอย่างเดียวเลยอะขณะที่บอลตกพื้นก็จะวิ่งไปเอาลูกได้เร็วขึ้นนะฮะ ต่อมาโอ้โห ตัดบอล intercept เอาเรื่องจะจัดไกลอยู่นะฮะระยะใช้ได้ ปุ๊บ อืม อันนี้ อันนี้ไกลจริง เหมือนมิยางิเลยอะมันให้ feel มิยางิเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมอัพแล้วก็มันก็จะได้อะไรสักอย่างก็ผมขี้เกียจแปลนะผมใครอ่านเกาหลีออกก็ช่วยบอกผมทีนะ อ๋อถ้ากด ulti แล้วจากการรบกวน โอเคเข้าใจละ ก็คล้ายๆแบบเดิมนะครับผม กด ulti แล้วก็จากการรบกวนนะ มาดูท่าแรกกันนะครับผม อันนี้ผมกดข้ามมาดู ulti ก่อนนะฮะ เพราะว่าไอช่องแรกของผมคือ ulti อ่ะผมขอโทษนะผม อันนี้ก็ ยูหนึ่งนะผมโอ้โหเยอะเยอะเท่โอเค ดู skill หนึ่งกันนะฮะ combo กับปุ่นซ้ายบนนะฮะ ก็ ชุด เอ็ม วี พี น่าจะชุดโอกาสลงสูงมากๆครับผมเหมือน ulti ร่างหนึ่งเลย น่ามีอะไร เลี้ยงมาปุ๊บปั๊บก็ไม่มีอะไรครับผม เลี้ยงปุ๊บปั๊บเลี้ยงมาก็ไม่มีอะไรครับผม เลี้ยงมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บชูด ulti เป็นไงชูด ต่างยังไงวะ ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ต่อมา อ่าหลอกจ่าย เพิ่มมิติให้มิติมากขึ้นนะผมจากคนบ้าชูก็กลายเป็นคนบ้าจ่ายแล้วก็บ้าตัดบอลนะฮะ ต่อมา ผิวไหวดังสายน้ำ การหลอกนะครับผม เท่เลยนะท่านี้ แต่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะผมหรือมันแตะลอดดากได้ อ่าอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้ามันแตะลอดดากได้ทำไมไม่เอาคนมายืนให้ดูหน่อยวะตัวอย่างอะ ไม่เป็นไรครับผมไปต่อ ท่าสุดท้ายนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับผม เป็นชูดแบบกดชูดแต่ว่ายึกหลอกแล้วก็เลี้ยงมาฮะ ก็โดยรวมแล้วก็มิติร่างนี้ก็จะผิวขึ้นตัดบอลดีขึ้น ชูดเนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นท่าชูด
이 게 바로 나 의 진짜 모 습이다.
สามแต้มของมันเท่าไหร่แต่คิดว่าไอ้ท่าที่มันใช้ไปทั้งหมดอ่ะ น่าจะเอาออกไปสามแต้มได้นะครับผม ก็น่าจะผิวไหวแล้วก็จ่ายบอล ดีตัดบอลดีเพิ่มมิติในการเล่นมากขึ้นนะฮะ ก็ตามนี้นะผมสำหรับมิติร่างสองมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด
이게 바 로 나 의 진짜 모습이 다. 이게 바로
ขออภัยด้วยนะฮะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
ก็ห่างหายกันไปนานนะผมสำหรับช่องผม
I'm waiting and always hesitating.
สองอาทิตย์นะ ก็หายไปช่วงสงกรานต์พอดีผมกลับต่างจังหวัด
Kryptonite desires set my heart afire.
ก็นั่นแหละตามนั้นครับผม ที่หายไปไหนก็มาทักทายคนดูสักนิดนึงครับผมสงกรานต์ของทุกคนเป็นไงบ้างครับผมหรืออยู่แต่ในบ้าน กลับไปหาเยี่ยมญาติอะไรกันหรือเปล่าครับผม อยากมาทักทาย แล้วก็จะมาชี้แจงด้วยนะผมว่าช่องผมมีบัญชี TikTok แล้วนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะ ที่ว่า iKONG ไดอารี่นะผมก็ลง คอนเทนต์ที่จริงๆก็คล้ายๆ YouTube Short นั่นแหละแต่ว่ามันจะมีคอนเทนต์ที่แบบเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์หรือคอนเทนต์ใน TikTok อะไรแบบนี้ที่มันไม่สามารถลง YouTube ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์ก็จะอยู่ในบัญชี TikTok นะผมก็ไปติดตามกันได้นะผม แล้วก็ช่วงนี้ผมคิดว่าผมจะมา stream กลับมา stream อีกครั้ง แต่ว่าไม่ใช่ใน YouTube นะผมจะมา stream ใน Twitch น่าจะเล่นพวก Valo อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามกันได้นะผมสำหรับ เอ่อผู้ติดตามที่น่ารักของผมทุกๆคนนะ ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปที่ถี่ขึ้น เก่ง อ่ะโอเคคิดถึงทุกคนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะคิดถึงผมเช่นกัน ขอบคุณครับ